สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาดูการตัดยอดนะครับ มันม่วงญี่ปุ่นเนาะพี่นง เนี่ยพี่นงครับผมเป็นเจ้าของ สวนมันครับสวนมันตอนนี้กำลังดีเลยกำลังสวยนะฮะทีนี้ก็ มีออเดอร์นะครับผมก็เลยให้พี่นงตัดให้เลยจะเอาไปส่งให้ลูกค้านะฮะส่งให้ลูกค้า นี่ครับ ครับกำลังสวยเลยพร้อมปลูกนะครับพร้อมปลูกนะครับมีเยอะนะฮะ มีเยอะวันนี้ นี่ แล้วก็ ผสมกับยอนะยอแล้วก็โกโก้ไปฝั่งนู้นเลยเนี่ยครับมันทั้งหมดเลย ประมาณ ที่ พร้อมขายยอดนะฮะก็ประมาณ1ไร่กว่าเนาะพี่นง นะครับที่ยอดพร้อมจำหน่ายนะก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน นะฮะผมจัดการส่งให้ครับอันนี้ นะฮะ ที่ยอดของสวนแม่ผมมันน้อยนะฮะมันน้อยแล้วก็แม่เก็บไว้ทำพันธุ์เองด้วยนะฮะก็เลยได้ยอดทางนี้นะฮะนี่พี่นงปลูกมาก่อนละปลูกมา กี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้2 เดือน
2 เดือนแล้วนะครับแล้วก็มีการปลูกก่อนหน้านี้อีกนะครับหลายเดือนแล้วได้ขุดไป ขุดจำหน่ายหลายรอบไปแล้วนะฮะขุดเป็นรุ่นไปอันนี้เป็น ระบบน้ำนะฮะโซลาร์เซลล์จากฝั่งบ้านอยู่นู่นนะฮะที่ผมมา ใช้พี่นงใช้บริการผมมาติดตั้งให้ก็เดินเป็นร่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ มีน้ำสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ นะครับ นี่ก็ตัด50ยอดนะครับยอดละ2 บาทนะครับผม ยอดละ2 บาทยัง อันนี้ยังไม่รวมส่งเป็นเคสเป็นเคสไปครับค่าส่งเนี่ย นะฮะ นี่ ไปก็คือถ้าจะปลูกก็ปักได้เลยใช่ไหมพี่นง
ปักได้เลย
นะครับปักได้เลยนะฮะง่ายๆนะครับผมไม่ต้อง มี ผสมอะไรพิธีอะไรมากมายนะฮะ ปักนี่ก็คืออย่างนี้เลยเนาะ เนี่ยอย่างนี้เลยบอก
ใช่ครับ
ปักเนี่ยอย่างนี้เลยฮะ
จะเอียงให้หน่อยก็ได้
เสียบเอียงหน่อยเนาะ
เอียงหน่อยเอียงสักประมาณ45 องศา
45 องศา
ลงแค่2ข้อพอนะครับ
ลงแค่2ข้อฮะที่ตัดไป
ครับแค่2ข้อพอ
นี่นะฮะ ก็เป็น แหล่งอีกแหล่งหนึ่งนะฮะตัวนี้อยู่อำเภอสังขะอำเภอสังขะ นะครับใครที่อยู่แถวนี้อยากมา ดูนะครับหรือว่า มาซื้อด้วยตัวเองนะครับบริเวณอำเภอสังขะโบเชตเนี่ยเอาไปปลูกไว้กินเองง่ายๆนะครับก็มาได้นะครับติดต่อทางแฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมานะฮะ เดี๋ยวไปดู <coughs> ฝั่งนู้นกัน ก็ยอสลับกับโกโก้ไปนะครับ ต้นยอนะฮะ แล้วก็มีข้างๆจะเป็น ต้น มะละกอนะฮะมะละกอ นี่ อันนี้โกโก้โตแล้วฮะ โตแล้วนะครับ โกโก้นี้ก็ไม่กี่ปีนะ ถ้าตามอายุมันเนี่ย2 ปีไหมพี่2 ปีหน่อยๆนะครับโกโก้
อันนี้จะมีเป็นอ้อยคั้นน้ำ
อ้อยคั้นน้ำใช่ไหม
สุพรรณบุรี50แต่ว่าจะปลูกให้เป็นพี่เลี้ยงโกโก้
พี่เลี้ยงก็คือเอาร่มอย่างนี้บอกอ๋อ
เอาร่ม เพราะเราไม่ได้ปลูกในใต้สวนยางเหมือนคนอื่นเขา แต่ตัวนี้ก็ตัดขายได้ไง
อ้อยคั้นน้ำนะครับ
อ้อยคั้นน้ำ ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้เต็มหมดเลย
อ๋อก็คือเพิ่งใส่ถึงตรงนี้ใช่ไหม
ครับเพิ่งใส่
ก็คือจุดระยะห่างตั้งแต่ปั๊มน้ำถึงปลายสวนในประมาณ2 เกือบ 300 เมตรนะก็ใช้แอร์แวร์นู่นแอร์แวร์อยู่นู่นเลยเป็นจุดเป็นจุดเพื่อส่งน้ำไกลแล้วก็ให้ได้แรงดันที่ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีแทงน้ำอยู่ตรงนี้ก็สามารถส่งขึ้นแทงน้ำได้นะครับ ระยะทางจากปั๊มเนี่ยก็สามารถสร้างแทงน้ำไว้ใช้ตามจุดนี้ได้ถ้าในอนาคตจำเป็นนะฮะเพราะว่าแอร์แวร์ช่วยดันขึ้นให้ได้นะฮะ เนี่ยครับผมโกโก้ก็โอ้หลายร้อยต้นครับ400กว่าต้นแล้วก็ยอนี่เป็นพันต้นไหมพี่เนี่ย ยอเนี่ยเป็นพันต้นเลยนะฮะ นะครับยอใบเนี่ยเอาไปห่อหมกหรือว่าเขาเอาไปทำยาทำอะไรกันนะฮะ นี่โอ้ยอกำลังงามเลยฮะ โอ้ยอดสวยมากฮะท่านผู้ชมเนี่ยครับ นะฮะออเดอร์กันเข้ามาได้ครับผม นะฮะ ผมจัดส่งทุกวันจันทร์นะครับยอดเนี่ยส่งทุกวันจันทร์นะครับเคสนี้เป็นเคสแรกที่ส่งให้นะก็เดี๋ยวตัดเสร็จเนี่ยผมไปส่งให้เลยนะครับหลังจากนั้นมีถ้าออเดอร์ต่อไปก็คือ ส่งอาทิตย์ละ1 ครั้งเท่านั้นนะฮะ โอ้ต้นยอเนี่ยแบบ ดอกมันหรือเปล่าเนี่ยพี่
ใช่ ดอกแล้วแหละแต่ว่า
มันดอกแล้วเนี่ย
เด็ดทิ้งหน่อยเพราะว่าต้นยังเล็ก
ต้นยังเล็กใช่ป่ะ
ยังไม่
เนี่ยครับ ก็นี่พี่นงก็ มาอยู่บ้านได้ยังไม่ถึงปีอีกเนาะ ยังไม่ถึงปีนะฮะท่านผู้ชม
อีก1 เดือน
อีก1 เดือนเนี่ย <laughs> ลาออกจากงานประจำมาเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ยังไม่ถึงปีนะผลผลิตทั้งหมดเนี่ยที่มาทำเนี่ยนะครับ ไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยวนะครับแต่ว่าเป็นเชิงผสมนะครับตอนแรกก็ มาใส่พืชที่แบบอายุสั้นนะครับให้ มีรายได้เร็วก่อนก็เหมือนพวกนี้ฮะ เนี่ยมันเทศเนี่ยครับ นี่ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงของ การนำระบบน้ำนะฮะไฟไม่ถึงนะฮะเลยเอาโซลาร์เซลล์มาใช้ นะครับ
สวย บวบ
เหมือนเด็ดไอเนี่ยผักบุ้งอ่ะ <laughs> ยังไม่ครบอยู่อ่ะพี่
อะไรนะ
ยอด
ยังไง เลือกนะ
ครับก็เลือกเป็นต้นเป็นยอดไปนะครับ
ว่ามัน ไม่ได้เยอะไงก็เลยคัดได้
คัดได้ครับ ไม่ได้ตัดเอาจุดเดียวนะครับก็กระจายกระจายกัน นี่ครับผมนะฮะที่ ไปตัดยอดเมื่อกี้คือตัวนี้นะฮะ มันม่วงญี่ปุ่นครับ นี่รสชาติก็อันนี้หวานนะฮะรสชาติหวานนะฮะ นี่ฮะผม อันนี้นึ่งนะครับนึ่งนะครับ ยอดสวยๆงามๆครับผม โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้พา มาชมนะครับการตัดยอดมันม่วงญี่ปุ่นนะฮะ ออเดอร์ส่งได้ทั่วประเทศครับนะฮะก็ออเดอร์กันเข้ามาได้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ นะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ